เอ๊ะ เจ้าคิดจะก่อกบฏหรือไง ถูกควบคุม หัวหน้านี่คือปรมาจารย์ที่ท่านจ้างมาใช่ไหม ข้าไม่รู้ว่าเป็นใครไปช่วยชีวิตคนก่อน พวกกบฏหนีไปแล้ว จับมันแล้ว เวทมนต์แห่งทองคำ การควบคุมวัตถุ เปลวไฟ และสิ่งที่อาจส่งผลต่อการสะกดจิตของผู้คน เมื่อใดการที่เทียนเต้ามีผู้แข็งแกร่งมากมายขนาดนี้ เวลาต่อมา ข้ามีนามว่าเจิ้งหลีเป็นผู้นำสำนักเจียงหนานของเทียนเต้า ขอบคุณพวกเจ้าที่ช่วยข้าไว้ ยินดีต้อนรับฮีโร่ทุกท่าน นอกจากนี้เรายังชื่นชมทุกท่านที่สละชีวิตเพื่อความเป็นธรรม เราบังเอิญเจอกัน ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถเห็นเจ้าถูกฝ่าบาทสุนัขทำร้ายได้ สหายของข้าบางคนไม่อยากปรากฏตัวต่อหน้าคนอื่นโปรดเข้าใจ ขอบคุณท่านฮีโร่มากที่มาช่วยเหลือ หากมีอะไรที่ข้าทำแล้วเป็นประโยชน์ในอนาคตต่อท่าน แม้ว่าข้าจะไปอยู่บนภูเขาดาบและลงไปในทะเลเพลิง ข้าก็จะไม่ปฏิเสธ พูดตามตรงเฉินเคอเป็นสหายที่ดีมากของข้า เพื่อประโยชน์ของเขาข้าจะไม่เพิกเฉยต่อเขา ท่านฮีโร่ท่านรู้จักท่านเฉิน มากกว่าแค่คนรู้จัก ข้ารู้จักหน้าอก เอว สะโพก และจำนวนฝ่ายเด็กๆบนร่างกายของนาง ข้ารู้จักทุกอย่าง ข้าไม่รู้ว่าตอนนี้แม่นางเฉินเคออยู่ที่ไหนกัน ไม่มีใครทราบที่อยู่ของแม่นางเฉิน ข้าไม่รู้ว่านางอยู่ที่ไหน แต่ข้ารู้ว่านางจะปรากฏตัวที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ที่ไหนงั้นหรือ ข้าขอโทษจริงๆ เรื่องนี้เป็นความลับของเทียนเต้า มันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของพี่น้องนับไม่ถ้วน และข้าผู้นี้ไม่สามารถบอกใครได้ เว้นแต่ว่า ท่านต้องมาเข้าร่วมกับเทียนเต้า ข้าจะเข้าร่วม อันที่จริงก่อนหน้านี้ข้าได้สังหารผู้มีอำนาจที่กดขี่ประชาชนแล้ว และข้าก็มีความคิดเช่นเดียวกับท่าน รอเดี๋ยวข้าควรจะทำอะไรสักอย่างเพื่อได้รับการรับรองจากเจ้า หลังจากนั้นไม่นาน นะนี่มันตระกูลจางและลูกชายของเขาจากเชื้อสายเจียงหนานมณฑลเจียงหนานหยิน ทำไมพวกท่านถึงทำเช่นนี้ พ่อแม่ของข้าถูกทุบตีจนตายโดยคนที่ได้รับคำสั่งจากลูกชายของมณฑลเจียงหนาน ท่านวีรบุรุษได้ข้าแก้แค้น ดังนั้นข้าควรจะคุกเข่าลงต่อหน้าท่าน น้องสาวของข้าถูกแม่นางจางดูถูก และเขาฆ่าตัวตายด้วยการจมน้ำในแม่น้ำ ข้าไปเพื่อรายงานคดีและถูกเขาทุบตี และถูกเขาจับกุม ถ้าท่านไม่ช่วยข้า ข้าคงถูกตัดหัวโดยฝ่าบาทสุนัขไปแล้ว พวกเรายังไม่รู้นามสกุลท่านเลย ลีเซียวเหยา พี่น้องเสี่ยวเหยายินดีต้อนรับสู่เทียนเต้า ยังไงก็ตามเจ้าจะทำอย่างไรกับพวกเขาต่อ เราจะให้คนเจียงหนานตัดสินชีวิตและความตายของพวกเขา ตกลงข้าจะปล่อยให้คนพวกนี้เป็นหน้าที่ของเจ้า ข้ามีเรื่องอื่นที่ต้องทำ ครอบครัวเจียงหนานมู่หลง ทำไมข้างนอกดังขนาดนี้ เมื่อกลับไปหาพ่อของข้า ตระกูลจางและตระกูลแวงที่หายตัวไปเมื่อวานนี้ ถูกพบว่าเสียชีวิตในตลาด ผู้คนกำลังพูดถึงเรื่องนี้กันข้างนอก เป็นคนจากเทียนเต้าที่ฆ่าพวกเขาหรือเปล่า ไม่ ข้าได้ยินมาว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ในตอนแรก แต่แล้วผู้คนก็มารวมตัวกัน เพื่อดูมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาที่ครอบครัวจางมาถึงทั้งสี่คนก็ตายไปแล้ว นี่เป็นความผิดของพวกเขาเอง การฝึกฝนของยู่เอ๋อเป็นยังไงบ้าง วันนี้นางพัฒนาอย่างมาก แต่มีช่องว่างระหว่างระดับปฐพีอยู่บ้าง โลกนี้กว้างใหญ่ และนางไม่ควรอยู่ในเจียงหนานเล็กๆนี้ตลอดชีวิต ให้นางลองแข่งขันเล็กๆน้อยๆนี่